ครับเราก็จะมาเล่นเกม เมล่อนplaygroundนะครับ ดูซิว่ามันจะเก๋าแค่ไหน ผมเลี้ยงไดโนเสาร์ได้ครับ เดี๋ยวขอปิดเน็ตก่อน เน็ตไม่ค่อยดี อันนี้คือแบบกล้องลอยฟ้านะครับ อันนี้คือแอปที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ที่ผมเคยใช้มา แอปที่คนอื่นใช้มันใช้อ่ะ ผมเคยใช้แค่แอปนี้แอปเดียว แอปเนี้ย แอปเนี้ยแอปเดียว เดี๋ยวขอนี่ เราจะมีแบบนี้นี่ มันจะมีให้เลือกแบบนี้ เราเลือกเป็นนี่ตุ๊กตุ๊กแบบตุ๊กต้นข้าว นี่ฮะ มันก็จะใหญ่อย่างนี้เลย มันก็เป็นลาน ทดลองมั้ง เป็นแบบลานทดลองอะไรเงี้ย ไว้ทดลอง ใหญ่ อันนี้ ผมสามารถเดี๋ยวก่อน ไททัน ไททัน อย่า นี่เราจะเอาแค่ ไดโนเสาร์ ทีเล็ก ที่มันสามารถกินคนได้ดูนะ เอาเสากินคนดิ แล้วไดโนเสาร์เราก็ เมื่อกี้ไม่มีอะไร จริงไม่มีอะไร เมื่อกี้เด็กไดโนเสาร์ของมันหลุด จริงๆเมื่อกี้ไดโนเสาร์ของหลุดเฉยๆ กับเวลา อันนี้ใกล้2 นาทีแล้วเนาะ เราวางไว้ตรงกลางไดโนเสาร์เพื่อให้มันดี นี่อย่างนี้แหละ นี่มันก็จะเป็นที่นั่งสำหรับคนเลี้ยงไดโนเสาร์ แบบผีไม่มีลุยวิตอง มีแต่ บ้านคอนโด เนาะ คนหน้าตาน้อง อาจจะต้องช่วยเพียค่าคอนโด อยู่กับพี่มันลำบากนะ หรือคือว่าน้องจะไปอยู่หอ อยู่กับพี่นะมันลำบากนะ หรือว่าน้องจะไปอยู่หอ อ้อ แต่เดียว โอเค มันสามารถนั่งได้ ทีนี้เราก็ เอาไอ้ตัวสีเขียวๆเนี่ยมา ให้มันนั่ง ว่าเราจะทำเป็นที่ถ่วงหลังให้มันก็ได้นะ เป็นถ่วงเนี่ย เป็นที่แบบถ่วงไว้หน้าหลัง เนี่ย นี่ไม่ต้องก็ได้มั้ง เราสามารถเอาเป็นโซ่เนี่ย ขอเรียกว่าโซ่แล้วกันนะ เพราะว่ามันแข็งแรงกว่าเชือกเนี่ย ใช่ มันแข็งแรงกว่าเชือก เป็นไง ไดโนเสาร์เราตั้งตรงไหม แล้วไดโนเสาร์มัน ก็จะไม่ค่อยเดินนะ เพราะว่ามันเป็นแบบบังคับมือ ฉะนั้น ไม่เอาอะ โดนกูแน่ไอเสา ไม่ยอมไปใช่ไหม มานี่ มานี่เลย เสามึงมานี่ หมดเวร อยากเดินเหรอ ไอ้ดิ ไอ้เสาเวร จบแล้วนะ บ๊ายบาย